สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือน สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในฮานอยวันนี้เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เอ่อคอมเมนต์เข้ามาติชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ปากกาก็ชัดดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวโอนก็มีคำเตือน คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบเราค่อยตามเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาดูของเมื่อวานกันก่อนนะคะ วันที่ยี่สิบหก สำหรับวันที่ยี่สิบหกนะคะ สาวโอนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ตัวเด่นไม่มาเลยนะคะ ตัวฟันเนาะในโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับตัวเจาะนะคะ ก็เสียดายนะคะ หลุดเฉียดไปเฉียดมานะคะ ในรอบ พิเศษนะคะ สาวโอนให้เจ็ดสอง ออก ให้แปดสองกับเก้าสองนะคะ ไม่มีเจ็ดสองเนาะ แล้วก็ เอ่อ ศูนย์เจ็ดก็ไม่มีเนาะ สำหรับเมื่อวานนี้หลุดนะคะ ก็ กราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ สำหรับโค้งสุดท้ายก็หลุดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ตามต่อด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ อาจจะ เฉียดเนาะพี่น้อง หลุดแต้มเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ให้แปดสองออกเจ็ดสองให้เก้าสองออกเจ็ดสองเสียดาย กระโดดข้ามเจ็ดสองนะคะ ไม่มีเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้มานะคะ ใน ชุดโค้งสุดท้ายเนาะมาในตัวที่สาวออนเน้นให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ก็ขอให้มา ขอให้เป็น สูตรแก้ตัวนะคะ วันนี้เนาะขอให้มานะคะ สำหรับตัวเด่นในโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ ที่สาวออนจะให้ไปเนาะ ตัวเด่นในวันนี้ก็จะมี เด่นที่สี่นะคะ เด่นที่สี่แล้วก็ สอง ฟันในโค้งสุดท้ายนะคะสะโอนฟันที่สี่ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะ ตัวเด่นตัวฟันเนาะ สำหรับ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นคู่เน้นให้ก็จะเป็น สี่สอง แปดสี่ เก้าสี่นะคะ แล้วก็ เก้าศูนย์ สำหรับแนวทางชุดเน้นนะคะสี่คู่ก็จะมี สี่สอง แปดสี่ เก้าสี่ เก้าศูนย์ ในตัวกันนะคะก็จะเป็น แปดเจ็ด สี่ห้า แปดเก้า เก้าเจ็ด สี่หนึ่งนะคะสำหรับแนวทางวันนี้ สำหรับสามตัวนะคะสามตัวก็จะเป็น เก้า สี่ สอง แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่นะคะสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้เนาะ ตัวที่ชอบนะคะเดี๋ยวจะเน้นให้นะคะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะถ้าใครไม่ชอบก็จับคู่อื่นนะคะไปพิจารณาได้นะคะตัวที่ชอบในชุดเน้นก็จะมีสี่สอง เก้าสี่ เก้าศูนย์นะคะ ในตัวกันก็จะเป็น แปดเก้า เก้าเจ็ด สามตัวนะคะศูนย์เก้าสี่ สำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะก็ขออวยพรให้พี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆนะคะหยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะในหวยฮานอยเนาะตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะถึง วี ไอ พี นะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะอย่าลืมไปกลับด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สำหรับวันนี้โชคดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ